ข่าวดีรัฐแจกฟรี เฉพาะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น อยากได้รีบทำสิ่งนี้ด่วน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า รัฐบาลเชิญชวนคนไทยที่มีภาวะพึ่งพิงป่วยติดบ้าน หรือป่วยติดเตียง รวมถึงผู้ที่มีภาวะกลั้นปัสสาวะ อุจจาระไม่ได้ ทั้งผู้ป่วยรายเก่าและผู้ป่วยรายใหม่ทุกกลุ่มอายุ ลงทะเบียนขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ฟรี จำนวนไม่เกิน สาม ชิ้นต่อวัน สำหรับวิธีลงทะเบียนนายคารมกล่าวว่า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วิธีการขอรับสิทธิ ใช้ที่อยู่ปัจจุบัน แจ้งความประสงค์ได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสสสำรวจกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ สอง ประเมินกลุ่มเป้าหมายตามข้อบ่งชี้ที่กำหนด โดยพยาบาลผู้จัดการดูแล แอล ที ซี เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และ สาม ศูนย์บริการสาธารณสุขจัดทำโครงการเสนอต่อคณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเขต โดยงบกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานคร ส่วนต่างจังหวัดโดยงบกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น กปท.ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง วิธีการขอรับสิทธิ ใช้ที่อยู่ปัจจุบัน แจ้งความประสงค์ได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อาสาสมัครสาธารณสุข อสม ค้นหาผู้ป่วยในพื้นที่ สอง ประเมินกลุ่มเป้าหมายตามข้อบ่งชี้ที่กำหนด โดยพยาบาลผู้จัดการดูแล แอล ที ซี เจ้าหน้าที่สาธารณสุข และ สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จัดทำโครงการเสนอต่อคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น พื้นที่ พิจารณาอนุมัติและสนับสนุนงบประมาณตามโครงการ ภายหลังโครงการอนุมัติ หน่วยงานที่เสนอโครงการดำเนินการจัดหา และส่งมอบผ้าอ้อมให้กับผู้ป่วยตามโครงการ แนะนำผู้ป่วยติดเตียงมีปัญหากลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ ติดต่อลงทะเบียนขอรับสิทธิประโยชน์ได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรืออบต.เทศบาลในพื้นที่ที่อยู่อาศัย ส่วนในกรุงเทพมหานครให้แจ้งรายชื่อที่ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้านได้เลย แต่หากหน่วยงานในพื้นที่ยังไม่ทราบรายละเอียดให้โทรแจ้ง สายด่วน สปสช โทร หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ แล้ว สปสช จะช่วยประสานงานให้ต่อไป สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ